สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2563 นะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะจะทำการพยากรณ์ไพ่ใบที่ 1 ค่ะตำแหน่งตัวตนนะคะตำแหน่งลัคนาหรือตำแหน่งตนุลักษ์นะคะได้ไพ่ The Magician ค่ะขยายด้วย The World Justice เป็นไพ่ความหมายที่ดีมากนะคะไพ่ The Magician นะคะหนึ่งนะคุณอาจจะเป็นคนมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาและเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะรู้จักเอาตัวรอดพลิกแพลงได้เก่งด้วยคุณไม่จนมุมอะไรง่ายๆแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้โดดเด่นนะคะหนึ่งตอนนี้คุณอาจอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณมีประสบการณ์และมีความรู้อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวเรื่องงานก็ได้ไม่ได้แปลว่าถูกไล่ออกนะคะแต่แปลว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายไปที่ใหม่ที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้ารายได้เงินเดือนผลประโยชน์กับคุณนั่นเองหรือแม้กระทั่งการลงทุนค่ะไพ่ตำแหน่งบุตตะนะคะไพ่ตำแหน่งบุตตะขึ้นไพ่ราชาไม้ลงทุนทำธุรกิจนะคะมี1ไม้เท้ามี1เหรียญนะคะ ลบภพลาภะเป็น6เหรียญถือว่าทำได้นะกระดุมพระเป็น The World เพราะนั้นใครอยากลงทุนทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองแบบกำลังไปศึกษาก็ได้นะคะ The Magician การศึกษาเล่าเรียนก็ได้คุณทำสำเร็จอย่างแน่นอนไพ่ด้านหลังลัคนาคุณเป็นไพ่ Justice นะคะแปลว่าได้รับการยอมรับได้รับ ความเชื่อถือจากคนหมู่มากได้เลยนะคะไพ่ใบนี้นะคะถือว่าสำเร็จ เป็นเรื่องของสัญญาเอกสารอะไรก็ผ่านหมดเลยนะคะถือว่าดีมากนะคะหรืออีกความหมายหนึ่งในเรื่องงานอาจจะแปลว่า คุณถูกโปรโมทถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปกินตำแหน่งใหม่ก็ได้อาจจะไม่ได้แปลว่าออกจากงานก็ได้นะอาจจะไปกินตำแหน่งใหม่ที่ใหม่สาขาใหม่อย่างนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะตำแหน่งสุภาคือความก้าวหน้าเป็นไพ่สเตรง คุณมีความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support อุปถัมภ์เจ้านายรักเมตตาถือว่าดีสุดยอดค่ะ สุภาพของผู้ใหญ่พ่อแม่ก็สุภาพแข็งแรงดีนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะในตำแหน่งสุภาพตำแหน่งพันธุนะคะก็เป็นไพ่นะคะสี่ถ้วยนะคะก็ถือว่าดีนะในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็ในตำแหน่งบุตรถ้าหมายถึงลูกน้องบริวารดีค่ะลูกน้องเก่งนะคะช่วยเหลือคุณได้นะคะในสิ่งที่คุณต้องการเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้หรือใครมีลูกก็ลูกดีมากๆนะคะ และบุตรตาอาจจะเป็นในเรื่องของความรักที่มีเกณฑ์เข้ามาเพราะเจอกันในเรื่องงานเป็นการพูดคุยในเชิงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ได้ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ไม้เท้านะคะเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ในตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูนะคะเป็นไพ่สามไม้นะคะในตำแหน่งความรักใครที่มีคู่รักอยู่แล้วมั่นคงต่อกันเป็นคู่กันแต่ชาติปางก่อนได้เลยไพ่ Judgment ใครที่คุยกันยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายกระดับความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ต้องมีการยกระดับความสัมพันธ์ไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้อย่างแน่นอนนะคะไพ่ Judgment ค่ะการประกาศข่าวดีนะคะหรือใครมีปัญหากันก็การปรับความเข้าใจด้วยตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงค่ะเป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะนี่ก็คือประมาณดวงของชาวราศีกุมภ์ค่ะขอไพ่เลขโชคลาภนะคะ ได้เลข16นะคะแล้วก็เลข47 1647เลขโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ขอให้ร่ำรวยปังๆกันนะคะอย่าลืมถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ